ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม มาดูเชิมที่เสียบใหม่ครับผม ผมเองก็ จะจำได้เป็นเป็นบางอย่างนะ อันนี้โพไซดอน อันนี้จะจำได้นะครับผม อันนี้เป็นโพไซดอน ตัวนี้เป็นโพไซดอน โพไซดอนน่าจะมีอยู่สามต้นนะ อันนี้จะเป็นยูเคอีสาน อันนี้จะเป็น น่าจะ เป็นอะไรล่ะ เป็นอะไรดี อย่ารู้เลย อันนี้น่าจะเป็นเอกมงคลนะจะจำได้เป็นเป็นบางอย่างนะครับไม้เพราะว่าบางอย่างก็จะจำไม่ได้ก็เลยทำให้ อันนี้ไม้ยังเล็กครับผมไม้เพิ่งเสียบใหม่ครับผม บาวทำไมกินหญ้าละบาวบาว หากินหญ้าแล้ว ฝนตกทั้งคืนเลยครับผมจะโชคดีหน่อยครับผมที่มีฝนตกลงมา แล้วก็ต่อไปไม้เหล่านี้ก็อีกคงจะ อันนี้คงจะอีกประมาณสองสัปดาห์หรือว่าสองอาทิตย์หรือว่าสิบสี่วันถ้าพูดไม่ผิด ก็จะได้ งามๆพอจะได้หาตังค์ซื้อปุ๋ยบ้าง ฝนตกมาแล้วต้องเอาปุ๋ยใส่นาข้าวนะครับผมก็มีนาข้าวกับเขาอยู่ ไม่ใช่ไม่มีเลยครับผมก็พอมีอยู่นิดหน่อยครับผม ก็มาประมาณนี้แหละนะครับผมผมต้องรีบไปทำงานแล้วต้องอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานครับผม แล้วตอนเย็นนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง พอจะได้ค่ากับข้าวไหมเย็นนี้นะครับผมก็ ค่อยดูกันตอนเย็นทั่วไม้ก็ เอาแค่มีทุนทำงานนะได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ วันต่อวันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณที่มาเยี่ยมชมผมขอบคุณและก็ ขอสวัสดีเลยนะครับผมสวัสดีครับ